ลูกน้องว่าไรมั่งไหม ไม่ว่าไรแหละ กูตาเขียว ไอ้ รถจอด คุณลุง รถออกต่อแล้ว เดี๋ยวใจหนึ่งรถแล่นมาถึงโค้งป่านาค แค่ถึงหัวพันเมา เย็ดแม่เปรี้ย เปรี้ยก็สองทีกว่าป้า กูเห็นเด็กวัยรุ่นกันยุ่งกับมัน กูลงจากรถสว่าง ลงจากรถ เอ๊ะ พอดีก็รถเที่ยวสุดท้ายแล้วกว่าป้า เย็ดแม่ไปหัวนนคร กูเดินแค่ตาย ไปรถไรตกลงโบกสิเพื่อน รถโบก เอ๊ะ รถโบกนะอยู่คนแปลกหน้าแปลกตาก็ไม่จำกัดรับ แล้วกูโบกสวยตายกว่าป้า เอ๊ะ สองคันสามคันกว่าป้า กูโบกวาบ วาบ วาบ ผ่อนไปเสีย สี่คันห้าคันโบกวาบ วาบ วาบ ผ่อนไปเสีย หกคันเจ็ดคันวาบ วาบ วาบ ผ่อนไปเสีย พอมาคันที่แปดกว่าป้าคันนั้น รถตู้ รถตู้ เอ๊ะ ข้างๆ เขียนภาษาจีนไป สีเหลือง เอ๊ะ รถตู้สีเหลืองเขียนภาษาจีนไปข้างๆ ข้างบนตามคอยว่า ว้าว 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 กูโบกแวบ แวบ แวบ เบรกกึด ถามกูไปไหนพี่หลวง ว่าไปคอน เออ ดี พี่ทองตกรถแล้ว ขึ้นตะหลวง แต่ข้างหน้าเต็มแล้ว นั่งข้างหลัง กูก็พราดขึ้นไปข้างหลังเลย เย็ดแม่มึงเลยห้ำกว่าป้า ดวงดีกว่าป้า พบหญิงสาวสวยนอนอยู่คนหนึ่ง ไอ้แล้วให้ท่ากูพรื้ หญิง เออ ให้ท่าไม่ใช่ให้ท่า ให้หม้อเลย บ้า ตามใจกูกอด ตามใจกูจูบ แล้วไม่มีแหลงไรพุดกว่าป้าเลย ถ้าเล่นก็ได้ แต่กูไม่เล่นเลยป้า อย่างให้เกียรติ อี แล้วกูกอด กูจูบกว่าป้า กูนอนลูบนอนกัน ไม่มีว่าไรคำเดียวกว่าป้า <laughs> นอนกอดจูบปากลอดตั้งเลยกูกว่าป้า เดี๋ยวใจนึงรถเบรกกึด ไอ้บ่าวลงมาถึงเกาะตู้หลัง พี่หลวงถึงแล้ว หัวนนคร ลงพี่หลวง กูโดดแซกมาถึงก็กูว่า ขอบใจน้องบ่าว ทำไมรถสูกว่าป้า เอ๊ะ พี่ทองเดินกันบอบ กูถามไปแล้ว มาแต่ไหนกันน้องบ่าว มันว่าพรือ มันว่าไม่ มาแต่ถูกศพจมน้ำในสงขลา โอ้ หญิงที่มึงนอนกอด ว่าศพนะ เย็ดแม่มได้ที กูก็ลืมคิดไปเหมือนกันว่าป้า รถป่อเต็กตึ๊ง ได้ทีไปของเขาเรื่องนี้ เออ ไม่เกี่ยว ป้าไม่เกี่ยว คือว่าทันสมัย ทำตัวทันสมัย <laughs> นี่กูเนี่ยวางมาดดี ความดี พอเข้าในเมืองนั้นแหละว่าซื้อเดินเข้าในเมืองคอน เดินเข้าในเมืองคอน ข้างๆ ธนาคารกรุงเทพฯ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวตะวันกว่าป้าอยู่สวยเจ็บกว่าป้า แต่งตัวงามจัง แต่ทาตาสีไม่รุงกินน้ำเลย พอกูเห็นหญิงงามปั๊บ กูพราดเข้าตู้โทรศัพท์เลย เข้าไปทำไมพี่ทอง กูเข้าโทรศัพท์ปั๊บ เข้าไปในตู้โทรศัพท์ กูยกหูโทรศัพท์ แล้วกูหยอดเหรียญ แล้วกูกด กด กดหมายเลข แล้วกูแหลงดังๆ กูแกล้งแหลงให้สาวได้ยิน มึงแหลงพรือ ฮัลโหล ติ๋มเหรอ นี่เสี่ยทองพูด บอก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เงินที่ขายกุ้งกุลาดำได้ทั้งสามบ่อ 12 ล้านน่ะ เดี๋ยวพี่จะโอนเข้าแบงก์ให้ แล้วก็จะถอยเบนซ์รุ่นตากลมออกมาให้ติ๋มหนึ่งคัน อีเจ้านั้นได้ยินกูแหลงโทรศัพท์ หัวแถวแตก หัวแถวเกลือกอยู่เลยกว่าป้า หัวแถวดิ้นอยู่เลยกว่า แถวเกลือกปืนเลย ใช่หัวใช่ พอดีที่ตู้โทรศัพท์ก็เขียนว่าโทรศัพท์เสียใช้ไม่ได้ เย็ดแม่มยาวเลยเพื่อนเรา ไม่เกี่ยวกูนี่ กูหนุกกูนี่ มาต้านปืนของเขาเรื่องๆ เอ๊ะ วันหลังทิ้งแล้ว งานบวชกลางเดือนเลย พี่บ่าวมันบวช น้องสาวสามสาวมาจากกรุงเทพฯ ใส่สายเดี่ยว พี่ก็อกมั่งสายเดี่ยวมั่ง <laughs> กูวางมาดแล้วแหละ กูเห็นสาวๆ มาก กูพากีตาร์หลานบ่าวมานั่งดีด บ้า เอ๊ะ ดีดเพลงหรั่งเลย อ๋อ ไอ้สาวสนใจ เอ๊ะ มาดีไปก่อนนี่ นั่งตีคอร์ด ปิงยิบปิง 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 ปิงยิบ มาบอดี้เบีย บอดี้เบีย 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 สนใจดี สาวๆ เข้ามาล้อมเต็ม ยกขึ้นเล่นไม่ทันกู เล่นจอยกีตาร์ไม้สาย นั่งดีดเปรตอยู่ไส เอาแต่มัดมาดิ เอ้ย ลูกหน้าเอาแต่น้ำ สนใจได้ <laughs> ลูกอีเตยก็ไป เอ้ย ไปได้ทีนี่คือถ้าวางมาดดีความดีแหละ สาวมันสน นี่มึงรู้ไหมกูว่าป้า เอ้ พอเก็บข้าวเสร็จเดือน 4 แล้วคิดถึงแฟนเก่าๆ แล้วนั่งร้องเพลง บายใจเฉิบ พี่ทองนี่มีแฟนเก่าเยอะ ครับ แฟนเก่าพี่ทองไม่ก็ดาราภาพยนตร์ ดาราทีวี นางเอก นางงาม จังหูจะเม็ดครับ พอเก็บข้าวเสร็จ ไม่ก็ว่านั่งคิดถึงแฟนเก่าๆ แล้วนั่งร้องเพลง <laughs> เด็ดขาดไปเลยกว่าป้า ดนตรีหน่อยน้อง จะเปิดคอนเสิร์ตให้ฟังสักเพลง ข้าวกำลังออกรวง คิดถึงพุ่มพวงคู่ควงของพี่ แต่ดีเด็ด แต่ดีเด็ด ส่วนดาราจารุณี คนงามเคยอยู่กัน 3 เดือน ส่วนน้องชมัยภร ขวัญอ่อนเธอก็ทำแช่เชือน ท้องกับท้อง 7 เดือนปะ คนดีเธอมาหนีท้องไป เสร็จจากการทำนา คิดถึงพิมพาหมอลำวัยรุ่น พี่ก็เคยนอนหนุนตักนาง บัดนี้มาร้างไกล ส่วนหมอลำบานเย็น กูเคยพาไปนอนที่เชียงใหม่ปะ แม้แต่นางสาวไทย ยลดา กูเพิ่งหย่าไปเมื่อวาน อะตุ้ย โอ้ ศันสนีย์ คนดี ทีวีช่อง 7 ตาดาแตวดาดา พี่ก็เคยได้ ได้ ไม่บอกไว้ โอ้ ศันสนีย์ คนดี ทีวีช่อง 7 ติวติวติวดิด พี่ก็เคยได้ ได้ ไม่บอกไว้ อยากจะรู้ความจริงไปถามจ่าชุมเอาเองนะเพื่อน โอ้ ศันสนีย์ คนดี ทีวีเพื่อคุณ อ๋อ เลี้ยวแล้วเข้าสิชลแล้วไม่ไปกรุงเทพฯ แล้ว พี่ก็เคยนอนหนุน เคลียร์คลอ เธอเคยขอแต่งงาน นักร้องเสียงพิณ จินตหรา กูเคยพาไปนอนบ้าน ปะ แม้แต่นางงามจักรวาล พรทิพย์ กูจีบแค่ 2 วัน อะตุ้ย พี่เอนหลังลงนอน คิดถึงธนาพร ลูกศรเมียพี่ ปะ ส่วนลีลาวดีเนื้อทอง เธอตั้งท้องมาหลายวัน เมียชาวฮ่องกง โฉมยง ชื่อวีอันอัน ปะ วีจองอัน เมียชาวฮ่องกง โฉมยง ชื่อวีอันอัน แต่ในปัจจุบัน เมียกูคือแม่หมูใต้ถุน อ้อ บาด เย็ดแม่มต่อศูนย์ เดี๋ยวโอ้ย รถตั้งใจ แควนเขาอามอาม แควนเขานางสาวไทยนักร้องมีความรู้สูง แควนมึงก็มือขาดหุ้นตะกุน จำไม่ได้ คนน้อย มีด้วยพี่อามยังเรียบร้อย แควนมึงจะ มึงจำไม่ได้ที่มึงกับกูนุ่งขาวห่มขาว โกนหัวเป็นนาคอีบวชอยู่วัดบารามหัวไทร ที่แควนมึงอีตะวันที่เขียนจดหมายมาถึงมึง ที่เขียนหนังสือผิดไปนะ คนน้อย แควนเราเขียนหนังสือไม่ผิด ความรู้สูงไป ความรู้สูงปรือ แควนไอ้ทองเขียนจดหมายมาถึงไอ้ทอง เด็กวัดอ่าน เย็ดแม่โอ้ ก็มันกุดอยู่ ขึ้นต้นสวัสดอ พี่ทองที่รัก อุ้ย สวัสดี ฮะ ไม่สระอี ก็มันสวัสดอนะเพื่อน พี่ทองขา ได้ข่าวว่าพี่ทองกำลังจะบวช บวชดิ บออู ดอเด็กกำบูดนะเพื่อน พี่ทองขา พี่ทองบวชเลย พี่ทองจะสึกต่อไหนละกะ สึกนี่ สึกนี่ สึกจากพระอัน เขียนว่าสุกละ พี่ทองขา พี่ทองอยู่วัด พี่ทองนอนหนาวไหมคะ นอนหนาวไหม น้องเอาหน่อไม้ก็มันหนาวเลยเพื่อน พี่ทองขา น้องกลัวว่าพี่ทองจะนอนหนาว นอนหนาว น้องเลยส่งเสื้อมาให้พี่ทองสองตัว เสื้อนี่ เสื้อนี่ เสื้อที่เขาใส่ <laughs> กันหน้าไม้ไม้ตู้ก็มันเสื้อนะเพื่อน พี่ทองขา หากพี่ทองนอนหนาว นอนหนาว ก็ให้พี่ทองนอนกอดเสือนะคะ เย็ดแม่มันกินกูดื้อ คุยตายได้กับแควทอง พี่ทองขา น้องกลัวพี่ทองจะอดเปียกอดหวาน อดเปรี้ยวอดหวาน แล้วเขียนอดเปียกอดหวานนะ น้องกลัวพี่ทองจะอดเปียกอดหวาน น้องเลยส่งหมูสังมาพี่ทอง 2 กิโล หมูสังนี่ แล้วเขียนว่าหมูสังนะ ชาติคุยตายได้กับแควทอง พี่ทองขา น้องได้ส่งรูถ่ายมาพี่ทองสองรู รูปถ่าย ไม่ตัวปอสะกดกำรูถ่ายไอ้เพื่อน ส่งรูถ่ายมาพี่ทองสองรู รูยืนเป็นรูเล็ก รูนั่งเป็นรูใหญ่ โอ้ รูปยืนรูปเล็กรูปนั่งรูปใหญ่นี่ แล้วเขียนว่ารูยืนรูเล็กรูนั่งรูใหญ่ แล้วเขียนว่ารูยืนรูเล็กรูนั่งรูใหญ่ พี่ทองกา หลังจากพี่ทองสึกแล้ว สึกแล้ว ก็พี่ทองส่งผู้ใหญ่ไปขอน้องนะคะ หวังว่าพี่ทองคงต่อลง ตกลงนี่ แล้วเขียนว่าต่อลงแค่ตายแล้วกูกันนั้น พี่ทองกา หากพี่ทองต่อลง ตกลง เราคงจะได้ต่อวานกันนะคะ แต่งงานนี่ แล้วเขียนว่าต่อวานนะ หากเราได้ต่อวานกันแล้ว แต่งงานกันแล้ว เราคงจะได้ร่วมสุนัขกันนะคะ ร่วมสนุกกันนี่ แล้วเขียนว่าร่วมสุนัขก็ได้หมากันเลย เย็ดแม่ม เอ๊ะ กูตายแล้วก็กูจะต้อง แม่เอ้ยแม่ ลงท้ายเนี่ย <laughs> รักและเป็นพวง เฮ้ย รักและเป็นห่วงนี่ เราหากอไก่ก็มันรักกับเพื่อน ทีนี้หอหีบเขียนเหมือนปอปลาปั๊บใส่ไม้เอกว่ากันละกัน รากและเป็นพวง กำตะกี้ตั้งรากให้กูกันนั้น เอ๊ะ รากและเป็นพวงเนี่ย ลงชื่อน้องเลย น้องเลย น้องเลยที่อยู่ข้างวัด ตาดำผมยาว มาดูน้องเลยนะ มันจะเขียนว่าน้องเลย เฮ้ย มากูมึนกว่าจะต้อง แล้วตัดสุดท้ายเขียนว่า ปอจอ ปอลอ แล้วปอลอเพื่อตัวปอจุด และตัวลอลิง เขียนเหมือนจอชิงปั๊บใส่ไม้โทกันแล้วก็ปอจอแล้ว ก็กินเรียบทั้งชาติกักเลยนะ ปอจอเนี่ย น้องสัญญาว่ารูปถ่ายของพี่ทอง น้องจะเก็บไว้ใต้หมอย ใต้หมอน เย็ดแม่มเย็ด อีแม่จัด แต่งตัดตอนสว่าง ปอปอเนี่ย อีเจ้านี้ชาติถ้าได้แต่งงานกับไอ้ทองแล้วชาติรื่นเริงบันเทิงรมย์ ใช่ พอมึงแต่แรกไม่เห็นอยู่โรงเรียนนะ เขียนจดหมายลาครูแล้วเขียนผิดทั้งเพ เสระอัวก็ไม่ใช่เขียนถูกไอ้ทอง ไอ้ทองเขียนจดหมายลาครู สวัสดีคุณครูที่เคารพ ผมกำลังป่วย ป่วยดิ เย็ดแม่ม สระอัวเขียนไม่ถูก ผมกำลังป่วยเนี่ย ป่วยมาหลายวันแล้ว ขณะนี้คุณครูครับ ผมมีอาการเปื่อยบ้าง ไข้บ้าง ไข้บ้าง ป่วยบ้าง แล้วใส่ไม้เอกกำไข้เลยไป ไม้โทหรือตัวไข้ คุณครูครับ ตอนนี้กลางคืนผมมีอาการนอนจับไข้สั่นทั้งคืน ไข้สั่น <laughs> กูตายแล้วก็ไอ้ทอง <laughs> ถ้าได้ไก่พี่อันนะ เย็ดแม่ม พี่เองก็ลงปุ๊บ เปล่าหนาก็แล้วกูเรียนนะ จะได้ มึงอย่าดูถูกแต่กว่าป้า คือว่าไม่มีทางเลยดีกว่าป้า ที่ระดับมึงที่จีบหญิงหน้ากู <laughs> คือว่าแต่มาดีความดีเลยจำไว้เถอะครับ ไม่ก็หญิงชอบทันทีเลย ผู้หญิงก็ชอบทันที ชอบทันที นี่ไม่ก็ไอ้เปรตนะ มึงก็ป้า อย่าว่าได้มึง <laughs> รถเครื่องอะขี่ไม่เป็น <laughs> ขี่รถถีบอยู่เลย <laughs> รถถีบอยู่เลย เย็ดแม่ม กูตบใส่ไม้ยามก ใช่ มาทำเย้ยทำบ้า แต่ของกูรถถีบก็จริงนะ หญิงเรียกยามาฮ่า ยามาฮ่า ไปทำงานก่อสร้างทุ่งสงวันก่อน ถีบไปจีบแม่หม้ายวันแรก แม่หม้ายเห็น แม่หม้ายว่า ไอ้ยา ยามาฮ่า โอ้ เอ้ ไปวันที่ 2 ไอ้ยา ยามาฮ่า พอไปวันที่ 3 แม่หม้ายว่า จำมันในทีหลัง ยามาฮ่านี่ ยามาฮ่านู่นดูก็ เอ๊ะ แต่มึงว่ากูขับรถเครื่องไม่เป็น ไอ้เย็ดแม่ มึงขับเป็น อ๋อ กูจับเรื่องรถเครื่อง มึงจับ จับเลยรถเครื่องดีกว่าป้า เพราะไร เพราะว่าเราพ่อสอนมาอย่างดี อ๋อ พ่อมึงขับจับรถเครื่อง อ๋อ พ่อบอกไว้เลยว่าต้อง ลูกเอ้ย มึงจำไว้กันรถเครื่อง เมืองไทยเรานี่ก็ผิดกับเมืองหรั่ง เมืองหรั่งก็ขับชิดขวา เมืองไทยเราก็ขับชิดซ้าย นั่น เพราะฉะนั้นถ้าเราขับรถไรไป ถ้าเราชิดซ้ายไปแล้ว ตามใจรถไรแหกโค้งมา เราไม่ต้องหลีก ไม่ต้องหลีก ไม่ต้องหลีก เราถูกทาง กูไม่หลีก พ่อเราก็เหมือนกว่าป้า วันก่อนมาตัดยางหัวรุ่ง พ่อชิดซ้ายมาเลย รถเครื่อง อ๋อ เอ๊ะ พ่อชิดซ้าย สิบล้อแหกโค้งส่งมาพ่อ พ่อไม่หลีก ถือว่าถูกทาง ถูกทาง สิบล้อส่งกันมา พ่อส่งกันไป สิบล้อส่งกันมา พ่อส่งกันไป สิบล้อส่งกันมา พ่อส่งกันไป พอหัวต่อหัวจะถึงกันทันใดนั้น พ่อมึงหักหลบ ปังกันเลย ปังเข้าเลยนะเพื่อน ผลการชนมันพรือมั่ง รถเครื่องพ่อยังเหลือสักศอกได้ อ๋อ คว่ำไปเลย เอ๊ะ เหลือสักศอกได้ แล้วพ่อมึงอะ พ่อมึงหาไม่พบ หาไม่พบ 3 ชั่วโมงได้กูหาพบพ่อ อยู่ไหน ไปนอนตายอยู่ในโอ่ง ไอ้ไร ชนรถสิบล้อ พรือไปตายในโอ่ง สิบล้อทุกโอ่งมังกรมาแต่ราชบุรีเด้อ พ่อก็ชนสิบล้อปัง แล้วเขาลวดขึ้นไปตายในโอ่งเลย นั่นคือพ่อเรา นั่นคือพ่อเรา เย็ดแม่มนะนินทาพี่น้องเองนะ ไม่เหลือ ไม่จะนินทา แต่ว่านี่กูสร้างแล้วนะกว่าป้า เอ้ย รถเครื่องไว้กันมา <laughs> ทั้งรถเครื่องทั้งรถเก๋งสร้างเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ทองสร้างครบหมดทั้งรถเครื่องทั้งรถยนต์ครับ เรียบร้อยครับ รถเก๋งนี่กูไม่กล้าว่ารถญี่ปุ่นไม่เอาไปเลย ไม่เอา รถญี่ปุ่นกิ๊กก๊อก 3 ปีก็หนิมกิน สร้างรถไรเบนซ์ไปเลย อ๋อ ซื้อใหม่ มือสอง แต่จัดสภาพอย่างดี รถขับมือเดียวกว่าป้า รถรุ่น 90 รถขับมือเดียว สภาพอย่างดีเกินกว่าป้า คล่องจังได้เบนซ์คันนั้นกู ซื้อมากี่แสน 2,500 ไอ้ไรเบนซ์ไร 2,500 เอ๊ะ เห็นรถขับมือเดียว เออ ขับมือเดียว เห็นรถรุ่น 90 90 นะ ขับมือเดียว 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 เผื่อกันนะ มือขวาก็ถือพวงมาลัยแหละ มือซ้ายถือพวงมาลัย มือขวาถือผักทูเลย ใช่ ไม่ถือผักทูเลย อ๋อ มาตาน เอ๊ะ ซื้อมาทำไร ซื้อไว้ปลูกผักชีกูนี่ เอาแต่ตัวถังนี่ มาจอดกันหน้าเรือนปั๊บ มาขี้วัวใส่ปลูกผักชีหาไม่ตาย มาตานปืนของเขาเรื่อง เอ๊ะ วันนี้รถเครื่องก็แม่กลับมาสร้างแล้ว จับแล้ว ครับ จับแล้วกัน จับแล้ว ก็ไอ้จอนะครับ จ่าชุม ไอ้จ่าชุมแกมีบุญคุณกับเรา แกบอกว่าน้องทอง รถเครื่องนั้นขับหาย มึงจำไว้กันนะ บิดไอ้ไฟว่างขึ้น พอเกียร์ว่างขึ้นปั๊บ แล้วก็ใส่เกียร์ 1 ตั้งไว้ก่อนเลย แล้วก็สตาร์ททั้งเกียร์ แล้วก็บิดมันให้หมดทันที จ่าชุมว่า เอ๊ะ ทำตามนะมึง ทำตามแล้วผู้มีพระคุณสอนนี่ บิดลูกแจไฟว่างขึ้นปั๊บ สีขวา ใส่เกียร์ 1 คลิก แล้วก็สตาร์ทเลย พรึด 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 ปรี๊ พรึง พรึง พันพรือมั่ง กูพลัดอยู่ถนนนี้ รถเครื่องมันไปชนเสาไฟฟ้านอนอยู่ถนนนู้น พันพรือมั่งมึง กูหัวศอกหลอก ลูกเบ้าก็แตก ฟันหักซี่ๆ ถึงรถเครื่องมันทั้งมันบุบ โช้คหน้าหักชาด ไฟหน้าแตก ไฟท้ายเนียนแปลบ มันซ่อม 8,000 วา เย็ดแม่มันเจ็บกว่ากูลุย คุยกลัวเลย กูลูกเบ้าเขาแตก มันซ่อม 8,000 วา เจ็บกว่ากูลุย คุยกลัว อ้อมตายกว่าไป อ๋อ นี่รถเครื่องขับฉับแล้ว ขับฉับแล้ว รถเครื่องก็แม่ขับมาซื้อมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันตอนนี้ ซื้อรถไร ยามาฮ่า สินค้าคุณภาพ อ๋อ ซื้อยามาฮ่า เอ๊ะ ซื้อใหม่ ไม่มือสองกันนะ ซื้อมือสอง เอ๊ะ สภาพยังดีเกินกว่าป้า คล่องจังได้ยามาฮ่ากันนั้นกว่าป้า ซื้อมากี่หมื่น 600 ไอ้ไร สภาพยังดี ซื้อ 600 600 ขับฉับแล้ว ขับฉับแล้ว แล้วว่าซื้อขับเข้าหลาดสิชล พ้นไปปากน้ำ ไปเฉียดลูกเบ้าก็ถูกเสีย 5,200 ลูกก็ขาหักไหม แผลเดียวนี่ ค่าแผลมันเอา 200 แต่ 5,000 นู้นค่าบาดทะยัก ใช่ นิ่มทั้งคันที่ของกู ไอ้เย็ดแม่ไปจอดที่ตรงกลางป้อมยามที่สิชลกว่าป้า <laughs> จราจรบอกว่าห้ามจอด ว่าตรงนี้มือเขาเขียนว่าที่จอดรถเครื่อง แกว่าห้ามจอด ที่ตรงนี้ที่จอดรถเครื่อง ไม่ใช่ที่จอดกลางถั่วพลู เย็ดแม่มเลย รถเครื่องกูมันกลางถั่วพลู เอ๊ะ มาตั้นปีของเขาเรื่องนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ฉับแล้วไม่กับ <laughs> เรียบร้อย คือถ้าแควน ต้องการได้แควนแล้วไม่กับปรึกษาพี่ทองแหละครับ แล้วมาถึงแล้วไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาครับ ไปอะลูก ไอ้รง ครับพ่อ เมื่อเป็นความประสงค์ของพ่อ ผมจะกราบลาพ่อเสียตอนนี้เลย ไปลูก ให้มึงเดินทางแพ้พระชนะมาร ครับพ่อครับ แผ่นดินไม่กลบหน้า ผมจะกลับมาหาพ่ออีกนะพ่อ เออ ไปลูก โชคดี ผมลาตาเริงครับ ไปลูกไอ้ทองครับ ว่าตอนนี้คนเฒ่าคนแก่ผมไหว้ขอคาถาของดีแต่สักนิด มึงเอาไอ้คาถาไรลูก คาถาที่ว่าถือแล้วครับ เพื่อนกลัว เพื่อนเกรงใจครับ เพื่อนไม่หาญยุ่ง เพื่อนไม่หาญเข้าแค่ครับ อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน มึงจดตะลูก ยาวครับ ไม่ สามคำนี่ลูก สามคำ สามคำลูก แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเวลาใครเข้าแค่นะ มึงต้องว่าดังๆ ว่าพรือครับ ว่าดังๆ ลูกนะ ครับ ว่าพรือครับ ผมเป็นเอดส์ลูกครับ ยาวกว่านั้น เย็ดแม่ไม่เคยเข้าแก่จริงอะ ร้อยกะตาเก่ากว่าบ้าน ไปอะดิ หาไปลูกไอ้ห้ามครับ อายุจะได้แล้วเติ้น ปีนี้ 72 ลูกครับ แต่เห็นว่าแก่กันแหละ ถ้าตายได้ก็ตายพลางนะ ไม่ปากกล่าว เข้าใจ ทีนี้ไหว้ของดีถึงสักนิดกันนะ อย่าไว้ได้ลูก พกคาถาอาคมของดีได้ปะนั้นนะ ถือกับเพื่อนในเครื่องใช้มั้ง กูซ่ามึงอีถือไม่ได้เสื่อมเด้อลูก อ๋อ ถ้าว่าถือไม่มั่นคงแหละมันเสื่อม เอาไปกับร้องเปล่าๆ ลูก ห้ามได้มั้ง ห้ามสิ่งเดียวลูก ห้ามสิ่งเดียว สิ่งเดียวเท่านั้นลูก อ๋อ ห้ามรถราว ไม่ใช่ลูก ห้ามกินแกงเลียงปลีกล้วย ไม่ใช่ลูก ห้ามจับมือหญิง ไม่ใช่ลูก แล้วห้ามไรครับ เวลาล้างขี้ลูก อย่าให้มือถูกรังไข่ลูก เหยากัน ล้างขี้พรือไม่มือถูกรังไข่ บอกกันผ่อนๆ นำไพร่พลโยธา ตอนนี้กษัตริย์เข้าสู่ป่าไม้ ทั้งสามชายรีบรุด เราไม่ยอมหยุดไขว่ไหน เลี้ยวมรรคาลงควน มิชวนใครจะตั้งไว้ในแนวพนา แม่ป้าพ่อลุงเอ๋ย เรื่องข้างหน้ามันยังยาว เรื่องข้างหน้ายังยาว